สวัสดีครับผมวันนี้นะพิเศษหน่อยนะใช่ไหมบอยวันนี้พิเศษเพราะว่ารถแม่งหล่อมากเลยครับคันนี้ก็คือเป็น
นี้เป็น limited ไปแล้วอ่ะ
Apex อะ
เออเพิ่งเห็นแต่งอีกคันนึงอ่ะ
กว่าจะคันนี้จอดอยู่นานอยู่นะเกือบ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 ปีนะ
เพราะว่ารอของมาครบ
เต็มระบบอะเต็มระบบมาเดี๋ยวให้พี่บอยพาชมดีกว่าครับ
เฟิร์สรีวิวเลย
มาพี่บอยคันนี้เริ่มจาก ข้างหน้าเลยดีกว่า ข้างหน้าชุดหน้าก่อนนะมีครอบไล่ข้างล่างก่อนเดิมครอบดุม
ของเล็กน้อยๆสำคัญ
ครอบดุมนะครับไล่ขึ้นมาก็จะเป็นกระจกไฟเลี้ยวแล้วก็นี่ไฟเลี้ยววงแหวนไล่ก่อนไฟเลี้ยววงแหวนเหมือนเดิมที่ชอบแต่งกันแล้วก็มีแก๊ปปิดตรงนี้นะครับเห็นไหม
สี่ตอนหน้าก็จะเปลี่ยนครับ
นี่ที่ศูนย์มีนะครับ สามพันห้าร้อย แล้วก็มีคาดชิว อ่ามีคาดชิวครับกระจกไฟเลี้ยว
ถ้าดูว่าเห็นชัดนะ
นี่พอปิดไฟเลี้ยวก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะเห็นไหม ไฟเลี้ยว ซ้าย ขวา โอเค ลำโพงครับเป็น Rockford Stage สองนะครับเต็มระบบก็คือสี่ดอกแล้วก็ sub อีกหนึ่งดอกนะ แล้วก็มือเบรกมือคลัตช์ one finger เป็นรุ่นใหม่ที่สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ชุดแฮนด์เขาโมโตเป็น part ใหม่ล่าสุดเลยโลโก้เปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับของเขาโมโตเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะ มีตัวเยื้องด้วยนะครับ แฮนด์เป็น เอฟ เอ็ม อ่ากองกองทัก ชุดแต่งเป็น Empire นะครับ ใช่ชุดแต่งเป็น Empire จริงมีนี่ด้วยแต่ว่าของยังไม่มาแล้วก็พัดลม บางไข่มีพัดลมด้วย มีพัดลมด้วยครับลำโพงหลัง sub จะอยู่ด้านในนี้นะครับ sub อยู่ในนี้ผมเปิดให้ดูตัวนี้แนะนำว่าให้ปิดไว้เพราะว่าถ้าเราไม่ปิดล็อกเนี่ยพอเวลา sub มันสั่นเนี่ยมันจะกระพือปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย แม่ sub ไปนี่ ชุดใหญ่ชุดใหญ่ ล็อกไว้เลยตัวนี้คือปิดตายไปเลยไม่ต้องมายุ่งอะไรกับมันล็อกล็อกไว้เลย
เดี๋ยวเปิดซับไปดูจริงได้ไหม
ได้
อยากไปฟัง
ยก
กินเลยนี่
นี่ไหมดูข้างในไหม มันเลอะเลยไหม ล็อกปิดไปเลยยาวๆ
เราไปหนี
กระเล็บหมี Docking แท้หมดครับ โช้ค ไว เอส นะครับตัวนี้ซึ่งทำมาผมว่าเหมือน Screaming เลยแต่ราคานี่หายไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ชุดท้ายทั้งบังโคลนทั้งไฟเป็นของ ซี บี โอ เป็นที่พี่เขาซื้อแยกมานะครับแล้วก็ชุดท่อเป็นคอตรงแหวนไฮปลายเป็น ซี เอฟ อาร์
รับ
ก็คาดไฟอันนี้ของโปรบีม เชิญ เครื่องยนต์เป็นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด stage สี่นะครับนี่กระลงกระเป๋าหลัง นี่ขากงขาทุกอย่างครบชุดเต็มระบบ
นี่ครับ
นี่มีตัวปิดนี่ด้วยใช่
นี่เลย อัปเดตเครื่องแน่นอนครับ
ใช่ แล้วก็คันนี้กล่องใช้เป็น Screaming นะครับ กล่องใช้เป็น Screaming เหมือนเดิม
แม่สีกล่องกับสีรถนี่มันเข้าจริง
เข้าจริงๆมาฟังเสียงกันนะคันนี้ก็ครบแล้วนะปลอกแฮนด์ก็เป็นปลอกแฮนด์ ซี วี โอ ร้อยสามเอ็ดอ่ะ เดี๋ยวผมปิดไมค์แป๊บหนึ่งผมเบิ้ลให้ ร้อยแปดสองนะครับ เบาะ ซี วี โอ ตัวเนี้ยผมว่าเตี้ยมากนั่งสบายจริงเป็นเบาะของฮาร์เลย์แท้เออเมื่อกี้ลืมบอกเบาะแท้เลยนะ ซี วี โอ มีโลโก้ฮาร์เลย์อยู่ข้างหลังได้สีส้ม มือเบรกมือคลัตช์เป็นรุ่นใหม่มันจะสั้นหน่อยนะระวังนะเพราะว่ามันจะค่อนข้าง กระชากพอสมควรเห็นไหม
สองนิ้ว
คือปล่อยนิดเดียวไปเลย แต่รถเตี้ยนะเตี้ยเตี้ยผมบอกเลยว่าเตี้ย
แต่มันตั้งได้นะ
ได้ตั้งได้
ตรงเนี้ยใช่
แต่ว่ารถคันนี้เตี้ยเตี้ยมากขาแบบ ขาเหลือเหลือเหลือจริง เสียงโคตรเล้าร้อยสามเอ็ด
เออลืมให้ดูเครื่องเดี๋ยวขึ้นมาให้ดูเครื่อง
จะจะไปอย่างเดียวเลยพี่เห็นป่ะจะไปอย่างเดียวเลยอะ ร้อยสามเอ็ด
เปิดเพลงฟังเปิดเพลงโชว์ อ่ะเดี๋ยวเฟิร์สเปิดเพลงโชว์บ้าง
เปิดได้แป๊บเดียวนะเพราะว่า
เออ ลิขสิทธิ์
เดี๋ยวมีลิขสิทธิ์ผมเปิดให้ฟังมาหนึ่ง นี่พ่อดังเลยนะ เดี๋ยวลองเปิดเพลง
ว่าถูกกำหนดชะตาเพราะมันเป็นเรื่องที่ธรรมดาก็ไพ่บนมือกูมีแต่โพดำ พวกคุณดูกัญชาบนที่
เครื่องอะไร
เสียงได้ยิน
ว่าเธอไม่รักแต่ว่าฉันก็ ว่าเธอไม่ทักแต่ว่า พอถ้าเธอไม่รักกันแต่ไม่
ไม่อยากเปิดเพลงมากเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ใช่
ใช่แต่ว่าเป็นว่าเสียงดังมากท่อร้อยสามเครื่องร้อยสามเอ็ดเนี่ย เสียงก็ยังได้ยินชัดเหมือนเดิมนะ
ไหม
เนี่ย
ก็รู้ว่าคำพูดของฉันมันคงไม่มีค่า อะไรแม้แต่โทรศัพท์เธอยังไม่
โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับก็ ร้อยสามสิบเอ็ด Stage สี่นะครับ Road Glide Special ตอนนี้ Road Glide Street Glide Special เอส ที อะไรก็แล้วแต่พร้อมส่งสนใจสอบถามทักเข้ามาเลยครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า เฟิร์สเฮดีพัทยาฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย Apex ครับ